สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาแนะนำวิธีการติดตั้งตัวอักษรฝากระโปรงหน้านะคะสำหรับ Fortuner ปีตั้งแต่ 2015 ขึ้นไปนะคะ จนถึงรุ่นปัจจุบัน GR Sport เลยนะคะ ตัวนี้เป็นอักษรงานแท้นะคะ วิธีการติดตั้งง่าย ๆ เลยก่อนอันดับแรกนะคะ หาผ้านิ่มๆนะคะ แล้วก็แอลกอฮอล์นะคะ แอลกอฮอล์ล้างแผลก็ได้ค่ะ สามารถเอามาเช็ดตรงนี้ได้เลยนะ ลูกค้าเช็ดทำความสะอาดก่อนติดตั้งนะคะ ขั้นตอนต่อไปหาซื้อเทปกาวแบบนี้นะคะ ขนาด 1 เซนค่ะ เราจะติด mark เข้าไปตรงเส้นนี้นะคะ ให้ชิดขอบฝากระโปรงแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะ ให้สังเกตนะคะ ติดได้เลย รุ่นไหนก็คือ Fortuner ตัวไหนคือติดเหมือนกันหมดนะคะอันดับต่อไปเราจะ mark ตัวอักษรนะคะ ที่เป็นเทปแบบนี้นะ แล้วก็มาติดแล้วก็ mark ไว้ก่อน ตัวอักษรเรามี 8 ตัวกะเอานะคะ กะให้ระยะช่องเนี่ยมันใกล้เคียงกันมากที่สุดไม่มีแบบตายตัวนะ อันนี้เป็นงาน DIY จากทาง LK ค่ะ ติดตั้งเองง่าย ๆ ได้ที่บ้านนะคะ มีบริการจัดส่งให้นะ ขั้นตอนต่อมาเราวางตัวอักษรนะคะ เราจะมีไปให้นะคะ ลูกค้ากดเอาวางตัวอักษรลงที่ฝากระโปรงได้เลยค่ะ ให้ครบ 8 ตัวแบบนี้นะ แล้วเราก็ลองเล็งนะคะว่าระยะช่องเนี่ยแต่ละช่องเนี่ยมันเท่ากันหรือยัง ถ้าอยู่ในระดับที่เราโอเคเราพอใจแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปคือเราลอกเทปกาวออกนะคะ เราลอกเทปกาวออกแบบนี้เลยค่ะ แต่เรายังอย่าเพิ่งกดตัวอักษรนะลูกค้า เราลอกกาวออกปุ๊บเราก็จะเห็นตัวอักษรที่มันเด่นชัดมากขึ้นนะคะ ทีนี้พอเราพอใจแล้วนะคะ เอาผ้านะคะ กดตัวอักษร ให้แน่นเลยค่ะ ถ้าอยู่ในระดับที่เราพอใจแล้วนะคะ ตัวนี้สามารถติดแล้วล้างรถอัดฉีดอะไรได้ปกตินะคะ กาวงานแท้เขาจะบางมากนะคะ แล้วก็ติดแน่นติดทนมากนะคะ ตัวนี้ โอเค วันนี้เรามาแชร์ทริคง่ายๆ ในการติดอักษรฝากระโปรงยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม LK Auto ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ